เอาเลยครับผมก็สวัสดีชาว Dragon Nest ทุกคนแล้วนะฮะวันนี้ก็จะมาสอนการปลูกป่าปลูกต้นไม้หรือการตกปลา buff damage ให้ตัวเรากับปลูกต้นไม้เพื่อเอา Dn point ที่ใช้แทน cash ได้นะทุกคน จะทำยังไงก็เดี๋ยวติดตามผมต่อไปนะเดี๋ยวผมจะทำให้ดูอย่างแรกเลยนะเราต้องมาคุยกับตรงนี้ที่ตรง World Boss อะครับผมตรง World Boss ไอรีนคนนี้อยู่ตรงนี้เห็นไหมทุกคนขวาล่าง เราคุยปุ๊บเข้าไปปุ๊บเรากดคำว่า quest นะแล้วก็หา quest ที่เป็นเกี่ยวกับพวกฟาร์มพวกตกปลานะครับผมเวลาเราคุยเสร็จปุ๊บมันก็จะมาให้เรามาที่ ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้เห็นไหมครับผมเรากดไปที่นี่เลยฟาร์มเห็นไหม Farm and Horse คนนี้เลย คุณลุงคนนี้เลย คุณลุงสวัสดีครับเราก็คุยพูดคุยปุ๊บเรียนรู้การทำอาหารมันจะมีสองอย่าง เรียนรู้การปลูกต้นไม้ เรียนรู้การตกปลาเรากดทั้งสองอัน กดเสร็จคุยเสร็จปุ๊บมันจะให้เราไปคุยข้างในข้างในนี้ครับผม กดมาเสร็จปุ๊บจะเจอลุงคนนี้เราก็มาที่พูดคุยแล้วมี quest อะไรที่กดเกี่ยวกับปลูกต้นไม้อะไรเขาจะให้ที่ปลูกต้นไม้ให้จอบหรือจะให้เบ็ดตกปลาให้ประมาณนี้นะครับผมก็คือเราก็ปลูกต้นไม้ได้เลย แต่เมล็ดที่เราปลูกต้นไม้หายังไงเดี๋ยวผมจะสอนหานะครับผมเราก็กดกลับเมืองกันเลยอย่างแรกไปที่เมืองกันเลยครับผมโอเคผมมาที่เมืองแล้วเห็นไหม <coughs> quest ที่เราจะได้ปลูกต้นไม้ได้ Dn point ฟรีๆก็คือเห็นตรงนี้ไหมครับ เวลาด้านล่าง เขาจะให้เรา on กี่ชั่วโมงทุกคนดู ประมาณ สิบสามถึงสิบสอง ชั่วโมงภารกิจรายวันที่เราต้องได้ อันนี้เอาไว้แลกเมล็ด เอาไว้ปลูก เมล็ดไว้ปลูก ไอ้เนี่ยแหละครับผมแต้ม Dn point ที่เราไว้ใช้แทน cash ได้ เรา on ครบเราจะได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ และปลูกต้นไม้อีก สาม ต้น ได้ประมาณสักอีก เจ็ดแปดร้อยถึง หนึ่งพัน ถ้าได้วันละ ห้าหกพัน Dn point ยืนตอน สามทุ่มครึ่ง สามสิบเอ็ด จะได้ Dn point ฟรีจากเซิร์ฟเวอร์ต้องยืนเมืองเซนต์เฮเว่นได้อีก สองพัน Dn point นะทุกคน ประมาณนี้ ถ้าสมมติเราคุยเรียบร้อยหมดแล้ว เราไม่มีเบ็ดเอาเบ็ดไปทิ้ง เรากดที่ตัวลุงคนนี้ได้เลย ซื้อขายเพื่ออุปกรณ์นี่ครับผม เราซื้อได้นะทุกคนก็ประมาณนี้ครับผม ต่อไปก็เราจะไปแลกให้ดูนะ ว่าแลกเมล็ดฟาร์มยังไง ถ้าเรากดรับทางจดหมาย เนี่ยผมจะได้มาเห็นไหมทุกคนหนึ่งอันผมรับกันเลยนะ โอเค แล้วกดที่ร้านค้าทั่วไป เห็นคำว่าฟาร์มไหมนี่เมล็ดเราซื้อได้เลย ประมาณนี้เสร็จปุ๊บเราก็ไปปลูกโอเคผมเข้ามาแล้วผมก็มาปลูกนะทุกคนปลูกไว้เลยห้าชั่วโมงจะโตเต็มที่แบบขวามือของเราเราเก็บเกี่ยวได้เลยนะครับผมอันนี้ของวิงแซบนะครับมาเก็บเกี่ยวให้เขาอันหนึ่งนะแล้วเวลาเราเก็บเกี่ยวเสร็จแล้วเราก็มาที่ตาลุงคนนี้ แล้วก็กดโอ้ยกดผิดลุงคนนี้นะครับผมแล้วก็กดอันบนสุดเห็นไหมครับเมล็ดที่เราปลูกเต็มที่แล้ว แล้วก็เป็นต้นกล้าแล้วก็กดที่ขวาเอาออกมาเลย กดที่ร้านค้าทั่วไปนะครับปุ๊บเสร็จปุ๊บผมกดที่ฟาร์มนะเห็นไหมครับผม ผมใช้ต้นกล้าในการแลกนะทุกคนไหนต้นกล้าไหนนะต้นกล้าอยู่หน้า general general นี่นะผมผมกดคลิกกด shift นะครับผมแล้วคลิกขวาเลยครับผมเราจะได้บัตรเรื่อยๆเห็นไหมครับขวาใช้เห็นด้านขวามือไหมครับมีพันเจ็ดพันแปดพันเก้าเพิ่ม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  กดใช้กดใช้มี สี่พันเจ็ดร้อย วันเนี้ยของมันลดทุกคนเป็นวันฮาโลวีนกดอื่นๆใช่ไหมครับ เนี่ยของลดแบบว่า แปดพันเก้าร้อย เป็นชุดหมีผมก็ซื้อมาแล้ว อันนี้คือชุดดาบเห็นไหมครับ ชุดดาบ สี่พันเก้าร้อย ผมมี สี่พันเจ็ดร้อย ซื้อไม่ได้ทุกคน หา Dn point อีกนิดเดียวเองอ่ะไม่งั้นผมจะเราซื้อแล้วกดใช้ Dn point ได้เห็นไหมทุกคนเห็นปะซื้อด้วย Dn point เอาซื้อได้เลยนะ แต่ว่ามันไม่พอที่ในการซื้อขาดอีกนิดเดียว ประมาณนี้ทุกคน โอเค Dn point ผมก็บอกครบหมดแล้วนะผมว่าหา Dn point แบบไหนดีกว่า ก็มีแค่ปลูกต้นไม้ยืนในเมืองประมาณนี้ ต่อไปก็ไปตกปลาหา buff เพิ่ม damage กันดีกว่ากด M ทุกครั้งอ่ะที่ไม่มี map ฮาโลวีนอ่ะ มันจะมีน้ำอยู่ตรงกลางนะทุกคน ผมวันนี้เป็น map ใหม่นะครับผมมันเลยไม่มีน้ำเราต้องไปตกที่ฟาร์มนะครับทุกคน ผมก็มาที่ฟาร์มปุ๊บเสร็จปุ๊บเดินมาทางขวามือ แล้วก็เดินมาตรงนี้นี่ครับ เราก็กดตัว K ขึ้นมา เราจะมีคำว่า skill ฟาร์มเห็นไหมครับ ตกปลา เรายัดมาที่ตรงหัวใจนี่เลย ผมกด เอฟ ห้า กดตกอัตโนมัติ ผมก็ไปกินข้าวได้เลย เวลามันได้ของใช่ไหมครับ มันจะได้ มันจะได้อะไรนะ มันจะได้ไอ้นี่ ผมมีเวลเก้า มันจะได้ตั้งแต่เวลหนึ่งถึงเวลสิบสามถึงสิบสี่ ตั้งแต่เวล แปดอะผมทิ้งเลยนะ เพราะว่ามันเพิ่มไม่เยอะ ผมจะเก็บตั้งแต่เวลเก้าถึงเวลสิบสี่เอาไว้ใช้ยามจำเป็น เวลสิบสองขึ้นไปเอาไว้ใช้แบบว่าโหดๆ เวลเนี่ยเวลเก้าถึงเวลสิบอะเอาไว้ใช้พวกดันลงดีวิหรือวนเนสเอาไว้ใช้เล่นๆครับผมตกทั้งคืน ตื่นเช้ามาได้เป็นห้าสิบหกสิบเม็ดครับผมเราคัดเลือกได้เลย ประมาณนี้ตกเสร็จปุ๊บมันจะดึงเป็ดขึ้นมาปุ๊บได้ไหม อ่าได้ปลาสุ่มไปเรื่อยครับจนกว่าเราจะได้ของประมาณนี้ นี่แหละครับผมการตกปลามีแค่นี้จริงๆครับผมมันง่ายมากการที่เราหา Dn point และตกปลา ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ยังไงก็คอมเมนต์ให้ผมข้างในก็ได้นะครับผมหรือกดไลค์ผมก็ได้